โอเค สวัสดีทุกคนชาวเกมเมอร์นะฮะ อยู่กับผมแชมเปี้ยน วันนี้ก็ไม่ได้มา cast เกม วันนี้ผมก็จะมาสอน วิธีเนี่ยทำไอคอนเนี่ย ฮะ วิธีทำให้ไอคอนคือ จะให้เปลี่ยนตามธีมนะ คือพอดีว่าผมไปเปิดบอร์ดมา พอดีว่าผมไปเปิดบอร์ดเนี่ยไอ เนี่ยอนิเมะไทยเนี่ย พอดีว่าแล้วก็มาดูเนี่ย แล้วก็มาเจอไอ เนี่ยเจอบอร์ดเจอไอ ทูนี้เข้าก็เลย ทูเนี่ยเจอกระทูนี้เข้าก็เลยว่า คือ เคยเป็นคลาสสิกหรือไงผมก็ไม่ทราบนะคือแต่ว่า คือว่ามัน ยังไงล่ะ ก็ อันนี้ขอข้ามเลยกันเพราะอันนี้มันโคตรจะแทบจะไม่เกี่ยว วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการเปลี่ยนเนี่ยไอคอนเนี่ยเอาให้ไอคอนเนี่ยมันเนี่ยตาม ที่เราต้องการ นะง่ายๆ ตอนแรกคลิกขวาคลิกขวาแล้วก็มาที่คลิกขวานะ คลิกขวา เริ่มมาที่ ตรงนี้ นี่ตรงนี้แล้วก็คลิกไป จากนั้นขึ้นที่พวกนี้ใช่ไหมพอขึ้นนี้เลือกที่ Change Desktop Icon คลิกไป คือตอนแรกนี้คือเมื่อกี้ผมถ่ายไว้ตอนแรกๆที่เปลี่ยนก็ นี่คือเขาคือเราต้องหา ที่ที่เราเก็บธีมไว้ คือปกติทุกเครื่องคือ ทุกธีมอ่ะมันจะต้องเก็บไว้แล้ว ไหนวะ ไหนวะไหนวะ ถ้าจำไม่ผิดนะเก็บไว้แถวๆนี้วะ ไหนวะ ไหนวะไหนวะ อ๋อนี่ Windows คือถ้าเกิดใครหาไม่เจอทีมที่มาต่างเราจะถูกเก็บไว้ในนี้เปิดนะ C ได้ C Windows แล้วก็มาที่ แล้วก็มาที่ ตรงนี้ มันจะมีอันนี้เป็นธีม ส่วนนี่มันจะอยู่ในหมวดธีมแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นธีมต่างๆนี่จะเป็นอีพวกธีมต่างๆนี่คือจะเป็น พอธีมหมวดธีมที่เราลงไว้ นี่ผมยกตัวอย่างธีม มิโอจากเคองมา แล้วลาเนี่ยผมจะไอเนี่ย พอคลิกอันนี้ ธีม แล้วนี่แล้วก็เรื่องของข้อไอโคคือตอนนี้ แล้วก็ คลิกออนแต่ละอัน นี่แล้วก็คลิกมาคลิกมา อันนี้คือผมกด default ไปนะเมื่อกี้ default ไปนะหรือว่าใครขี้เกียจนักนะก็อันนี้ก๊อปมา เนี่ยแล้วก็ คลิกเนี่ยจบ นี่นะ รู้เรื่องนะ นี่ นี่ คลิกไป ทำไปเรื่อยๆ คือใครคือว่าใครตอนแรกอะจะเป็นทีม คือตอนแรกพูดง่ายๆตอนแรกใครพี่เป็นทีมอยู่แล้ว คือเราไม่จำเป็นต้องไอ้นี่ก็ได้ อันนี้คือผมไอ้นี่ไง กลับมาเป็นปรับเป็นแบบเวอร์ชัน original ไง นะฮะ โอเคเรียบร้อย apply ไหม ถ้ามันไม่เปลี่ยนตามธีมเดี๋ยวผมจะโชว์ตัวอย่างให้ดูนะ เดี๋ยว ลองดูก่อน สักธีมหนึ่ง อันนี้คือธีมที่โหลดมาหมดนะ เอาอะไรดี เอาอะไรดี นี่แล้วกัน เนี่ยอัพคอม สังเกตว่านะ จะสังเกตว่าตรงนี้ทำไมยังเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวเราจะลองมาปรับเป็นแบบ Arrow ดู ว่ามันจะเป็นยังไง มาลองปรับ Arrow มันยังเป็นอย่างนี้ใช่ไหม เราก็ นี่ ถ้าเกิดยังเป็นอย่างนี้อยู่เราก็กดนี้นี้ไป ไป นี้ไป นี้ไป นี้ไปซะ หรือว่า เอ้ย โทษ ขอโทษนะเป็นผิดวิธี กด apply ไป อันนี้ให้คลิกตรงที่ allow theme to change desktop icon apply ไป แล้วเราก็มา test กัน เอาไอ้ธีมเมื่อกี้แหละ นี่มันก็จะเป็นตามธีมใช่ไหม เราเปลี่ยนอีกธีมหนึ่ง เปลี่ยนเป็นธีมนี้มั่ง นี่เป็นธีมนี้ใช่ไหม นี่สังเกตว่ามันจะเปลี่ยนตามไอคอน มันจะเปลี่ยนตามธีมข้อสาเหตุเรากดตรงนี้ คือตอนแรกผมไม่รู้วิธีไง เดี๋ยวผมมากดโมกดอันนี้ที่ผมรู้คือกดมั่วๆเอา มั่วๆผมเจอไอ้ตัวเนี้ย เจอวิธีนี้เข้าผมก็เลย จะแชร์วิธีให้เพื่อนๆนะ หวังว่า ชื่อพวกนี้ว่าแชร์วิธีอ่ะมาแบ่งให้ เพื่อนๆทุกคน มาให้ทุกคนนะฮะที่ ไอคอนเนี่ย เปลี่ยนไงก็เอามาแชร์ต่อกันนะฮะ หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะฮะ ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ ครั้งหน้าผม จะทำอะไร เดี๋ยวติดตามคราวหน้าผมเจอกันใหม่ข้างหน้าครับ bye bye สวัสดีครับ